ฝุ่นภาคเหนือก็ไม่แพ้กับฝุ่นในกรุงเทพมหานครเลยนะคะแม้ว่าจะมีที่มาที่ไปมีต้นตอมีปัจจัยเนี่ยคนละอย่างกันเพราะว่าฝุ่นภาคเหนือส่วนใหญ่แล้วจะมาจากภาคการเกษตรจุดความร้อนเมื่อช่วงเช้าฟ้องชัดเลยพุ่งขึ้นไปเกือบสามร้อยจุดทำให้ค่า PM สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือเกินค่ามาตรฐานเกือบทุกจังหวัดค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาคสามรายงานข้อมูลจุดความร้อนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะในพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือมีจุดความร้อนทั้งสิ้นสองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดซึ่งถือว่าจุดความร้อนเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วพบมากที่สุดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ยี่สิบเก้าจุดรองลงมาคือที่แพร่ยี่สิบหกจุดเชียงใหม่ตามมาติดๆยี่สิบห้าจุดค่ะมีจังหวัดเดียวในภาคเหนือนะคะที่ไม่มีจุดความร้อนเลยเมื่อช่วงเช้าคือที่พิจิตร สำหรับจุดความร้อนโดยส่วนใหญ่พบในป่าสงวนแห่งชาติและป่าอนุรักษ์ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพอจุดความร้อนขึ้นสูงมันก็จะสัมพันธ์กันกับค่าคุณภาพอากาศ PM สองจุดห้า อยู่ในระดับสูงเกินมาตรฐานเกือบทุกจังหวัดค่ะ โดยเฉพาะที่สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยวัดค่า PM สองจุดห้า ได้ถึง แปดสิบเก้าจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี่ก็เป็นสีแดงนะคะที่สุโขทัย ส่วนเชียงใหม่วัดได้ สามสิบแปดจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกินค่ามาตรฐานมาเหมือนกันอยู่ในระดับสีส้ม จุดความร้อนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเบื้องต้นพบว่าเกิดในพื้นที่ทางตอนใต้ของจังหวัดประกอบด้วยอำเภอฮอดมีจุดความร้อนเก้าจุดแม่แจ่มแปดจุดแม่วางสี่จุด เนื่องจากในบริเวณดังกล่าวเป็นป่าเต็งรังมีเชื้อเพลิงสะสมในปริมาณมากเชื้อเพลิงแห้งๆเนี่ยมันก็เป็นตัวนำไฟได้อย่างดีนะคะและประกอบกับพื้นที่ภูมิประเทศเป็นภูเขาเป็นหน้าผาสูงชันค่ะเกิดไฟป่าแต่ละทีเจ้าหน้าที่ทำงานยากลำบากมากๆเลยในการจะเข้าไปดับไฟ ซึ่งสาเหตุของไฟป่าส่วนใหญ่ยังน่าเจ็บใจนะคะมาจากการลักลอบเผาป่าล่าสัตว์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ด้านนายกฤษยามคงสตรีผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกเชียงใหม่เปิดเผยว่าแม้สถานการณ์ไฟป่าขณะนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วตอนนี้ดูเหมือนจะยังไม่รุนแรงเท่านะ แต่จุดความร้อนในขณะนี้ ลดน้อยลงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาประมาณร้อยละเก้าสิบซึ่งปีนี้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกเชียงใหม่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้วางสามกลยุทธ์เชิงรุกสำหรับการสู้ไฟป่า กลยุทธ์แรกค่ะคือการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชิงเผาตามหลักวิชาการในพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่าซ้ำซากในจุดที่มีความจำเป็นต้องเผาอย่างแท้จริง ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบสภาพอากาศทิศทางของลมในวันที่จะต้องดำเนินการชิงเผาเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบปัญหาฝุ่นควัน กลยุทธ์ที่สองนะคะคือบูรณาการร่วมกันกับฝ่ายปกครองทหารท้องถิ่นและชุมชนตั้งจุดตรวจบูรณาการสกัดคนเข้าป่าสองร้อยแปดสิบสามจุดดูแลพื้นที่สิบห้าป่าอนุรักษ์บนเนื้อที่กว่า เจ็ดล้านแปดแสนไร่กำหนดให้ผู้ที่จำเป็นต้องเข้าพื้นที่ป่าลงทะเบียนไว้และห้ามคนนอกเข้าไปนี่ก็เป็นการป้องกันคนลักลอบเข้าไปเผาป่านั่นเอง ส่วนกลยุทธ์สุดท้ายคือการให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า แปดร้อยแปดสิบสาม นายค่ะ เข้าไปนอนเฝ้าใจกลางป่าเลย คอยออกลาดตระเวนป้องปรามเฝ้าระวังการลักลอบเผาป่า และเวลาที่เกิดไฟป่าทีหนึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนอนอยู่ในป่าก็เข้าไปดับไฟป่าได้อย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปกินไปนอนอยู่ในป่านะคะเป็นเวลา สอง เดือนในช่วงหน้าแล้งนี้ก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็คือ สาม กลยุทธ์ที่ทางเชียงใหม่ใช้ในปีนี้ ขณะเดียวกันค่ะยังให้ความสำคัญกับการประชาสัมพันธ์มากขึ้นลงพื้นที่ไปเคาะประตูบ้านประชาชนเชิญชวนให้คนในพื้นที่มาร่วมเป็นเครือข่ายช่วยเฝ้าระวังดูแลป้องกันไฟป่าเน้นการมีส่วนร่วมควบคู่กันไปและจะใช้มาตรการทางกฎหมายให้น้อยที่สุด นอกจากในกรณีที่มีการกระทำผิดอย่างรุนแรงเท่านั้นค่ะ